คือเด็กคนนี้หรือเปล่าคะ ที่จะเป็น The Face Thailand Season สาม
ก็แล้วแต่
ไม่มีวันนั้นหรอกค่ะ โอ้สกายคือคนนี้แหละ The Face Thailand Season สาม
หรอ
เอาตามที่น้องสบายใจค่ะ
คริสมั่นใจว่าเกรซเป็น The Face Thailand ซีซั่นสามแน่แน่ๆค่ะ
ขอโทษนะคะ ทีมคริสไม่ได้แน่นอนค่ะ
Grace ไม่ใช่ The Face แน่นอน เพลงขวัญสวยจริง ๆ นั่นน่ะคือ The Face
พี่เกดตื่นค่ะ
The Face Thailand Season สาม เป็นของทีม B ค่ะ
ไร้สาระไร้สาระ
พี่เกดแพ้ B ค่ะ
ก็บีเก่งอยู่แล้วนี่
B เหรอ เด็ก
เราต้องชนะ
ๆ เพลงขวัญคือ The Face
คริสมั่นใจว่า Grace
สกายชนะ
ฟ้าค่ะ
Grace
เพลงขวัญสกายฟ้าค่ะ
หนูไม่ยอมอะ ไม่อยาก The Face
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Face Thailand Season สามค่ะ มาย่าลูก ซึ่งอะไรมาย่ายังไม่ปล่อยวางค่ะคุณคะ
นั่นน่ะสิครับ
เราจะยังไงต่อไปดีเรื่องนี้เราจะไม่แสดงความคิดเห็น
ครับผม
เราเชิญ mentor ดีกว่าค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับ mentor ทั้ง สาม ท่านค่ะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับ mentor ลูกเกด mentor บีและ mentor คริสครับ สวัสดีครับ mentor ทั้งสาม
ค่ะ ขอเสียงทีมลูกเกดทีมคริสทีมบีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ที่สุดของพลังของ mentor การที่ฉันยืนตรงนี้ฉันหดหู่มาก
ไม่ได้หดหู่ครับหด
คุณค่ะ นี่คือการถ่ายทอดสดค่ะ คุณบียืนตรงนั้นดีงามแล้วค่ะ
ได้ค่ะ
เราจะไม่พูดอะไรมากเพราะเบรกนี้ค่ะ จะเปิดโอกาสให้ mentor ทั้ง สาม เชื่อว่าตลอดซีซั่นที่ผ่านมามีเรื่องราวในใจมากมาย
ครับ
ใช้เวลาตรงนี้ แสดงความในใจอยากกล่าว อยากบอกอะไรใคร เชิญ mentor แต่ละท่านค่ะ แต่ตามสคริปต์แล้วดิฉันขออนุญาตเริ่มที่ mentor คริสค่ะ
โอเคค่ะ ตื่นเต้นมากเลยนะคะ ขอบคุณแฟนๆนะคะ ที่อุตส่าห์มาถึงที่นี่วันนี้นะคะ ขอเสียงนิดนึงได้ไหมคะ โอเค นึกว่าจะเงียบเมื่อกี้นี้ โอเคค่ะ ก่อนอื่นนะคะคริสต้องขอบคุณพี่เต้นะคะ แล้วก็ขอบคุณรายการ The Face นะคะ ที่ให้โอกาสคริสกลับมาร่วมสนุกกับทั้งบีแล้วก็พี่เกดนะคะเอ่อคนต่อมาที่จะขอบคุณเนี่ยก็คือ mentor ทั้งสองค่ะ ที่เรามาร่วมทำงานกันแล้วทำให้รายการมันสนุกมากๆนะคะ
กรีดอะไรอ่ะ
กรีดได้แล้วค่ะกรีดได้แล้ว
โอ้ยเสื้อหลุดเลยอ่ะ
mentor ค่ะ mentor
บีบีบีถอดอีกข้างไหม
มันเป็นคอนเซ็ปต์
รายการสดครับ
รายการสดค่ะตัดไม่ได้โอเคค่ะ
รายการสดครับ
ไปแล้วค่ะขอโทษค่ะ
ก็ เอ่อคนต่อมาที่จะขอบคุณนะคะ ต้องขอบคุณพี่มาชาค่ะ ขอบคุณพี่มาชาเพราะว่าอะไรเดี๋ยวก่อน ขอบคุณพี่มาชาที่เลือกเกรซตั้งแต่แรกและเชื่อเกรซตั้งแต่แรกทำให้เกรซมี Final Walk วันนี้แล้วขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ ทีมคริสชนะแน่นอนค่ะ
ทีมคริสค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ นั่นแหละครับ
เอาเราไปที่ mentor ท่านต่อไปค่ะ mentor บีค่ะ
ค่ะ อยากจะบอกว่า บีรักรายการ The Face Thailand มากนะคะ แต่ที่สำคัญเลย บีรักแฟนคลับของ The Face Thailand ทุกคนที่อยู่ที่นี่ค่ะ ที่มีทั้งติทั้งชม หรือทั้งตืดละไว้ในฐานที่เข้าใจ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ก็มีพวกคุณทำให้เราทำรายการสนุกขึ้น แล้วก็อยากจะบอกว่าสิ่งที่พวกเราทำไปทั้งหมดในรายการนะคะ เราทำเพื่ออยากจะให้มันสนุก เพราะฉะนั้นอย่าเกลียดหนูนะคะ
mentor บีค่ะค่ะ
หนูไม่ร้ายนะคะ ค่ะ แล้วก็จะฝากถึงน้องๆแล้วกันค่ะ ที่ไม่ได้เป็น สี่ คนสุดท้ายใน Final Walk วันนี้นะคะ พี่อยากจะฝากบอกว่าจากใจพี่เลยคือ พี่ยังเชื่อคำคำนี้ค่ะ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะ ขอให้น้องมีความพยายามมีความตั้งใจและรักในสิ่งที่จะทำจริงๆ พี่เชื่อว่าวันนั้นมันจะเป็นวันของน้องและน้องจะต้องภาคภูมิใจที่สุดค่ะ แต่ที่แน่ๆวันนี้นะคะสกายทีม
ยังค่ะ ค่ะ
บี ค่ะ The Face Thailand Season สามค่ะ ขอเสียงดังๆหน่อยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าตาพี่
เล่นใหญ่กันจังเลยอะเหนื่อย
พี่
พี่เดิน
เหนื่อย
ต้องเดินสองรอบ
พี่เดินเลยนะ พี่เดินลงไป
ค่ะ
เดิน
เลยนะ
พี่เกดยังไงอย่าไปเลยไกล follow เราค่ะ
mentor เดินไปถึงนู่นก็ได้ครับ ไม่เป็นไรครับ
หลังจากกล่าวไปแล้วสอง
ค่ะ
mentor ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ต้องปิดด้วย mentor ลูกเกดค่ะ
คุณแม่
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะ จริงๆแล้วนะคะ ความในใจของเกดคือว่าการเป็น mentor เนี่ยไม่ได้ง่ายเลยนะคะ เราเหนื่อย เรากดดัน แล้วเราอยากจะเห็นลูกๆทุกคนไปสู่เส้นชัย เพราะว่าลูกๆทุกคนมีความฝัน แล้วเกดดีใจมากที่เกดมีส่วนหนึ่ง ที่จะทำให้ความฝันของน้องเป็นจริง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นวันนี้นะคะ เกดรู้สึกดีใจ แล้วเกดรู้สึกภูมิใจมากๆที่เกดมีโอกาส สามซีซั่นมาเป็น mentor เพราะว่าตอนนี้เกดมีลูกสาวทั้งหมด สิบห้า คนค่ะนะคะ แล้วการที่ได้เป็นหนึ่งส่วนหนึ่งที่จะพาเขาไปให้ความฝันเขาเป็นจริงให้เข้าสู่วงการไม่ว่าจะเป็นวงการอะไรใดๆ เกดรู้สึกเกดดีใจมากแล้วเกดภูมิใจในลูกๆทุกคนนะคะ แล้วก็ ค่ะ
ค่ะ เกิดการเดินขึ้นไปค่ะ
ใช่ค่ะ
<laughs> โอเคค่ะ
สามซีซั่น
ค่ะ
ทีมลูกเกดเข้าสองคนอีกแล้วค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้ mentor ด้วยครับ
และขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าทั้งหมดทั้งมวลที่ผ่านมาตลอดซีซั่นนี้ เป็นความตั้งใจอย่างมากของ mentor ในการดูแลทุกคน